นี่ครับ เราจะมา เล่นเกม Subway กัน ครับ เกม Subway ถึงเวอร์ชันไหนแล้วครับ แม่ขอไปบ้านยายนะ
ทำไมไม่ได้
นี่ครับ เออไม่เล่นเกม Subway ไม่มาเลย เออใช้ Lucky Witcher ก่อนครับ ครับเราใช้ Lucky Witcher ก็กดอันนี้ก่อนเข้า Lucky Witcher แล้ว ถ้ามันสีเขียวแล้วกดเข้า Subway ได้ แต่เรา นั่นนะครับ คือดีนะครับ ท่านผู้ชม เราจะเข้า Subway ต่อ รอก่อนนะมันนาน มาครับ
ประตูเปิดทำไมเดี๋ยวหนูเข้ามา เข้ามาอ่ะ
ครับเราจะมา cast เกม
เราสปาไม่ได้น้ำหนูอยู่ไหนเวน
เกมมาแล้ว
เดี๋ยวก็ไม่น้ำสีม่วงหนูอะ
มาแม่ cast เกมต่อ เดี๋ยวเพิ่งนะครับ เดี๋ยวผมมา อย่าเพิ่งนะครับ อย่าเพิ่งไปนะครับ
น้ำสีม่วงหนูไป
อยู่ตรงโต๊ะครับ
เข้ามาเลย
เรามาเล่นเลย
เข้ามาเลย
เราจะมาเล่นครับ เราโปรครับ นี่ครับ เรามีตังค์เยอะครับ ติดตามให้ยูฟ่าชมครับ
ป้าได้อยู่เหรอ
เปล่า จะให้ยูฟ่าดู ร้อยได้ครับ เราจะมาเล่นกัน เราจะมาเล่นกันนะครับ โอ้โหร้อยได้ครับ นี่ครับ โอ้โหเกือบตายครับ เราเรานักเส้นครับ โปรแบบไหนก็ได้ โปรทางเวทลักกี้วิเชอร์ก็ได้นะครับ เราสเก็ตบอร์ดมาแล้วสเก็ตบอร์ดหมดแล้วอ้อเกือบตาย อืม นี่ โอ้โห มันโดดสูงมากครับ
พ่อใครอยู่พ่อ
โดดสูงมากครับพ่อสูบบุหรี่ครับ
ตัวพ่อผมงอก
เออตายครับโถ ต้องใช้แบบไหนครับเพิ่มความเร็วความสปีดครับ น้องทำให้สถิติ ให้ได้ครับ ต้องทำให้ได้ เราต้องทำให้ได้กว่านี้ โหโดดสูงมากเร็วมากเริ่มเร็วแล้ว ตืดตืด ตืดตืดเอื้อ ตาย โอ้ยมีชีวิตรอดได้แต่อีอะเอื้อเดี๋ยวเหรอ โดดตอนขึ้นต่ออีอ่า ตายกับตายกับตายเร็วแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วโดดสูง โดดสูงแล้วโดดสูงมากนี่ครับ อ้าตาย มีชีวิตอยู่แล้วครับมีมีพลังเรือเร็วครับ นี่ครับการโปรครับ จึ๊บ มาแล้วครับมาแล้วครับ ดูได้ดูได้รองเท้าดูได้ครับ รองเท้าสามารถดูได้ ดูได้นะครับ ตัวสูงมากครับ ตาย นี่เพิ่มสปีดแล้ว เก็บตังค์เอื้อได้รองเท้าเด่น รองเท้านันยางเอื้อตายก็เหรอ เราไม่มีทางตายได้ เราจะมาแข่งต่อ โค้งหักโค้งหักโค้งเอาเอารองเท้า ดีมาก เราจะมาเอานี่กันนี้ เกือบได้เกือบได้
อืม นอนก็รู้
เกือบได้นะครับ ต้องหลบไม่ได้หลบไม่ได้หลบไม่ได้ เออ ตำรวจจับได้
พ่อตัดทีเดียวหล่อขึ้นเลย
เออเราได้ที่ดูเหรียญ
อะไร
มาดูกันนะครับ
วันนี้พ่อตัดผมทีเดียวหล่อขึ้นเลย
มาดูกันเราจะดูกันเราจะดูกัน
น่ากินเลย
เปิดประตูให้มาข้างนอกไป
เปิดทำไมอ่ะ
เปิดให้มา
แล้วทำไมไปนั่งดูบุหรี่มันไม่ปิดอ่ะ
เออเราจะขึ้นให้ได้ เราจะขึ้นได้เออเออขึ้นได้แล้ว
ไม่ไปไงแต่มันเดินเดินทำไมไม่
รู้แล้วขอนั่งพักก่อนนะแป๊บนึง เดินเข้ามาจากบ้านก็ต้อง
กันคนเดียว
รับลูกอีก